สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแดดออกแล้วค่ะหลังจากที่หิมะตกมา สองสาม วันแล้วค่ะเดี๋ยวฟ้าจะให้เพื่อนๆนะคะได้รับชมบรรยากาศค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฟ้าจะพามารับชมบรรยากาศโดยรอบนะคะของประเทศอังกฤษค่ะเป็นเมือง Great Yarmouth นะคะหลังจากที่หิมะตกหนักมา สองสาม วันเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันแรกค่ะที่แดดเพิ่งออกนะคะแต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยก็ยังอยู่ที่สององศาอยู่ค่ะก็ยังหนาวมากอยู่นะคะตอนนี้แต่ว่าหิมะก็ยังไม่ละลายค่ะ
ฟ้าจะสลับภาพไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างวันแรกที่หิมะตกกับผ่านไปแล้ว สาม วันวันที่แดดออกค่ะ ฟ้าจะพาเดินไปเรื่อยๆค่ะ ซ้ายมือที่เห็นเป็นแม่น้ำเนี่ยจะเป็นแม่น้ำที่มีความสำคัญค่ะ เพราะช่วงหน้าร้อนเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมใช้เรือในการท่องเที่ยว จะร่องเรือผ่านแม่น้ำสายนี้ค่ะ เลยไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นจุดพักเรือค่ะ จะมีท่าเรือให้จอดพักค่ะ เพราะยามัดเนี่ยจะเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลที่ได้รับความนิยมพอสมควรค่ะ ปีปีหนึ่งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวกันเยอะค่ะในช่วงหน้าร้อนค่ะ ส่วนขวามือที่ต้นไม้เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ชื่อว่าเปียวพาร์คค่ะ ก็จะมีทั้งลำธาร สนามกอล์ฟ แล้วก็สนามเด็กเล่น สนามทุ่งหญ้ากว้างๆค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again.
แถวนี้ก็จะมีทางลาดชันหลายจุดเลยค่ะ เด็กๆเขาก็จะมาเล่นคล้ายๆกับประมาณสไลเดอร์ค่ะ แต่ไม่ใช่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ จะเป็นแบบกระบะสี่เหลี่ยมแล้วก็มีเชือกดึงอะค่ะ เขาก็จะเล่นไหลลื่นลงมาค่ะ
And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one
Snowman ไม่รู้ใครปั้นไว้ค่ะ ฟ้าก็แค่มาเล่นเฉยๆค่ะ
you do. You pull me out of deepest
กลับบ้านแล้วค่ะ มาปั้น snowman เองที่หลังบ้านค่ะ
I dive into your love so I could feel my breath again. Whenever you will call my name, I will run to you. You give me strength to carry on, pull me into you. You give my life again. You, you make me hope again. Your love is all I ever need.
หิวข้าวแล้วเดี๋ยวเรามาทอดหมูกันดีกว่าค่ะ วันนี้ฟ้าจะทำคล้ายๆกับหมูทอดแดดเดียวค่ะ แต่ไม่ได้ตากแดดเลยค่ะ ฟ้าจะนำหมูไปคั่วในกระทะค่ะ โดยใส่น้ำมันแค่นิดเดียวค่ะ เราก็จะคั่วหมูไปเรื่อยๆค่ะ จนมีสีเหลืองแล้วก็เกรียมนิดๆค่ะ แล้วถึงจะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายไปนิดหน่อยค่ะ ถ้าเป็นสามชั้นเนี่ยยิ่งอร่อยเลยค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีการทอดหมูแบบง่ายๆแต่อร่อยค่ะ